เส้นทางเดียวกัน 3 ที่ วันนี้นะก็มีเดี๋ยวไปที่น้ำตกไซเบอร์ แล้วก็ไปน้ำพุร้อนสมอทอง ต่อเสร็จแล้วก็ไปที่หุบป่าตาด หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกลับ นะครับ แผนในการเดินทางของทริปนี้มี 3 ที่ โอ้โหเย็น เย็นจะเยือก อากาศก็หนาวเย็นอยู่ เจอน้ำตกเย็นอีก เนื่องจากทางเข้ามัน เหมือนค่อนข้างรกอ่ะถ้าเดินต่อไปเนี่ย ทางไปน้ำตกอีก700 เมตร มันทางมันไม่น่าเดินแล้วมันเราเป็นนักท่องเที่ยวคนเดียวอ่ะที่เดินเข้าไป ไม่มีเพื่อนเลยอ่ะทางค่อนข้างรก เลยขอตัดสินใจยุติ ไม่เข้าไปต่อเราเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับละ ไว้โอกาสหน้าถ้ามาช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆแล้ว มีคนเดินไปด้วยอะไรเงี้ยค่อยไป ตรงนั้นดีกว่า เพราะเมื่อกี้อ่ะ ทางมันนะ และแล้วก็มาถึง นี่ เขาเรียกอ่างเก็บน้ำ ห้วยขุนแก้ว น้ำพุร้อนสมอทอง มาถึงแล้ว น้ำพุร้อนสมอทอง เดี๋ยวพาไปดูบ่อกำเนิด จริงๆแค่ที่อุทัยเนี่ย อะไรหลายๆอย่างก็ สภาพอากาศลักษณะ เหมือนคล้ายๆเชียงใหม่เชียงรายเลยทางเหนือเลยนะ แถวเชียงใหม่เชียงรายก็ มีน้ำพุร้อน อะไรอย่างเงี้ยประปรายนะ เยอะหลายที่นะ ที่นี่ก็ มีน้ำพุร้อน ที่มันเกิดจากอะไรอะบ่อกำมะถันนะธาตุกำมะถันอยู่เยอะๆแล้วมันก็จะแบบมีความร้อนอยู่ใต้ดิน แล้วมีตาน้ำไหลผ่าน กลายเป็นน้ำพุร้อน แต่ตรงนี้เขาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว ก็สวยดี อยากมา ตั้งแต่เห็นในโบรชัวร์ของอะไร การแนะนำของอุทัยนะ ก็เลย เป็นยังไงวะ สวยดีเหมือนกัน ชม ลองดูดิ น้ำพุร้อนสมอทอง ก็จะมีพระองค์ใหญ่ๆ อยู่ตรงนี้ ใหญ่มาก หลวงพ่อพุทโธ มีคนมาเที่ยวเยอะ เหมือนจะเยอะกว่าตรงที่มา ที่เราแวะเมื่อกี้อีก แล้วเมื่อกี้มันค่อนข้างจะ ลึก การเดินทางลำบากหน่อย น้ำมันเย็นเกิน จุดเล่นน้ำมันต้องช่วงหน้าร้อนอ่ะ ช่วงนี้อากาศครึ้มๆเงี้ยมาแช่น้ำร้อนเงี้ยน่าจะเหมาะกว่า คนก็เลยมาที่นี่กันเยอะ เดี๋ยวเราพาไปดูนั่นไงบ่อกำเนิด บ่อตรงต้นที่แรกเลยที่ว่าจุดให้กำเนิดว่า ความร้อนมันมาจากไหน โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อน ถึงแล้ว น้ำสมอทอง นี่คือบ่อกำเนิด เนาะ แค่เดินเข้ามาแค่ตรงนี้รับรู้ ได้ถึงไอร้อนเลยอ่ะ อุณหภูมิน้ำ ไอ้ที่ทรงเดือดปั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 ดอันนั้นไม่ใช่น้ำเดือดนะน่าจะเป็น ระบบ น้ำพุ ให้มันพุ่งขึ้นมา ถ้าเดือดขนาดนั้นมัน <laughs> โอ้ เป็น100 องศาแล้ว เป็นสถานที่ที่ เหมือนขาดใจ มาพักไหน อยากมา ไม่รู้ทำไม ได้มาแล้ว